วันนี้นะครับไปกินข้าวกันแบบรถเปิดประทุนนะครับ นี่เป็นไง ลุงยังไงดี ยังไงดีครับลุง ยังไงดีครับลุง ยังไงดียังไงดี
ครับผม สวัสดีครับผมนิกกี้ณฉัตรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนิกกี้อยู่นี่นิกกี้อยู่นี่เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมออสกิรติเทพธาราปรบมือสวัสดีครับ แน่นอนครับวันนี้เป็นงานisuzuยิ้มสนุกสุขพลิกโลกครับซึ่งวันนี้นะครับเราจัดกันอยู่ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดisuzuน่านนะครับหนึ่งเก้าแปดเก้า วันนี้นะฮะกิจกรรมของเราจะยาวเรื่อยไปจนถึงประมาณตีห้า ไม่ถึงไม่ถึงนานไปนานไปไม่ถึงนะไม่ถึง วันนี้แขกรับเชิญนะครับก็จะมีในเรื่องการประกวดไลฟ์ฟังนะครับก็มีคุณนิกกี้ณฉัตรนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับจะพบกับคุณกวาง เอ บี Normal คุณอ๊อฟกิรติเทพทันอันนี้เป็นฮิปฮอปดาวรุ่งดวงใหม่เลยนะครับ
นี่
ครับเป็นไง
ช่วยช่วยช่วยแรปให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากเห็นแรปหน่อยแรปโชว์หน่อย
สวัสดีครับผมนิกกี้ณฉัตรผมร้องเพลงสู้แล้วรวยนิสัยรวยโจ้โจ้
นี่ ย่า เอาพอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ไปได้เหรอ
เป็นพิธีกรดีกว่า
เป็นพิธีกรดีกว่า
พิธีกรดีกว่า
เป็นพิธีกรดีกว่าโอเคครับวันนี้ครับก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมนะครับในช่วงภาคบ่าย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านรอคอยที่จะได้เจอกับน้องชายแท้ๆของผมนะครับดีเจพุทธเดี๋ยวจะมาบนเวทีแห่งนี้แน่นอนตอนนี้พบกับดีเจพฤหัสไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันไปก่อนนะครับเอาละครับในช่วงแรกครับจะเป็นช่วงที่เราจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆครับทางisuzuเปิดโอกาสให้น้องๆเพื่อค้นหาอินฟลูเอนเซอร์คนใหม่ดาวดวงใหม่เวทีใหม่ให้น้องๆได้ลองผมว่านี่ยากนะครับ หนึ่งคือ ปกติแล้วเนี่ยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือเราพูดที่ไหนก็ได้อะไรยังไงใดๆก็ได้ถูกไหมครับแต่ครั้งนี้ต้องพูดต่อหน้าคนค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นจะมีสองโหมดอยู่ในที่เดียวกันก็คือหนึ่งในการพูดด้วยตัวเองสองคือพูดต่อหน้าคนอื่น เรื่องของการควบคุมจังหวะลมหายใจเรื่องของการควบคุมความตื่นเต้นทั้งหมดสำคัญมากนะครับแต่วันนี้เรามีครูครูทั้งหลายนะครับที่จะมาให้ข้อมูลเรามาคอยแนะนำน้องๆนะครับพบเลยครับท่านแรกครับคุณบัญชาเหมืองหม้อครับนี่กรรมการของเราครับ เป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดรายการวิทยุอาวุโสของอสมทน่านเขาเขียนว่าเป็น senior อย่างนี้เลยนะครับนะครับผมพี่บัญชายังดูหนุ่มอยู่เลยนะครับยังดูหนุ่มอยู่เลย คุณนิกกี้อย่าเพิ่งขอเบอร์โทรครับผม อันนี้ อ๋อกลางคืนเที่ยวที่ไหน เมื่อกี้เราลงเครื่องกันมานะครับเราก็ถามกันเลยว่าเราต้องไปเที่ยวที่ไหนนะครับเขาบอกให้มาเที่ยวในงานisuzuของเราวันนี้นี่นี่ท่านที่สองครับ เป็นกรรมการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดน่านครับคุณรณวินอิสระชีววัฒน์ครับ คุณรณวินอายุเท่าไหร่อะครับ ดูคุณอ่อนกว่านิกกี้อีกครับผม
ถ้าผมทายนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามสิบอะ
เอ้ย
เท่าไหร่แล้วครับพี่ปีนี้
คุณลงรวินบอกแรงแรงฉันเพิ่งยี่สิบห้า
เท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ได้ไหมครับ
เท่าไหร่คะ
หน้าเด็กมากนะหน้าเด็กมากนะ
เออพี่ก็หน้าเด็กมากเลย
ดูสวยเลยอะ
อ๋อ
เท่าไหร่แล้วครับพี่อายุปีนี้
คุณลมรวินมีมีลูกมีสามีอะไรอย่างนี้ยังครับ
ไม่มีค่ะพี่โสดมาก
อ๋อดีแล้วครับพี่เชื่อผมเชื่อผมพวกผมจะได้แบบไว้ชื่นชื่นใจอย่างนี้เรื่อยๆกรรมการอีกหนึ่งท่านครับคุณนิกกี้ณฉัตรครับ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นนิกกี้ณฉัตรผมชอบเพลงนิสัยรวย
เออไม่ต้องไม่ต้องเป็นพิธีกรแล้วก็ทำ
ผม
sequence ไปเออ
อ๋อโอเคโอเคคุณนิกกี้ครับ
ครับ
ช่องของคุณตอนนี้ผู้ชมเป็นล้าน sub แล้ว
ครับ
ต่อไปแผนต่อไปคุณจะเป็นยังไงในช่องคุณออกมาเพลงใหม่ไหมหรือว่า
เออวันนี้เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจบงานisuzuเนี่ยเดี๋ยวจะ on เทปแกล้งแจ็คแฟนฉัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแจ็คแฟนฉันเขาปล่อยซิงเกิลใหม่มา
เพลงอะไรนะที่เขาน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ทิ้งเราทำไม
ทิ้งเราทำไมอ่า
ซิงเกิลแรกของเขาเกิดมาเพื่ออกหักคนดูหกสิบหกล้านวิว
โอ
เมื่อ้วานเนี่ยเขา
เดี๋ยวนะหกสิบหกล้านวิวเนี่ยเขาซื้อไปกี่วิว
เฉพาะ boost post เนี่ยหกสิบล้าน
หกสิบล้านกันพูดบอก
เฉพาะ boost post ใช่ครับหกสิบล้านครับ
อ่า โอ้โหอีกหกแสนคนนี่มันแค่ติดเดียวเองนะ
ใช่ครับแต่ boost เนี่ยเฉพาะค่า boost เนี่ยมากกว่าค่าทำเพลง
โอ้โหโอเคโอเค
แต่เขาปล่อยซิงเกิลสองมาเมื่อวาน
เป็นยังไงครับ
สิบเอ็ดชั่วโมงคนดูหนึ่งล้านวิว
โอ้โห
สุดยอดวันนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยคลิปเป็นคลิปแกล้งจัดคอนเสิร์ตใหญ่ให้แจ็คแฟนฉัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจบงานisuzuก่อนครับ
เพราะฉะนั้นในในช่องของคุณนิกกี้เนี่ยครับในช่องคุณนิกกี้เนี่ยจะ
ครับ
on อะไรยังไงทุกๆวันไหนหรือว่า
ของผม
มีวันประจำไหม
ของผมจะ on มั่ว
ไม่ไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนั่งนั่งได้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 
ได้ได้ on แล้วแต่อารมณ์
ไม่แต่คุณน่าจะให้เกียรติเขานะลุกขึ้นยืนแล้วบอกนั่งดีกว่าเดี๋ยวมันบังน้องๆโอเค
อ่ะแป๊บนึงนะอ๋อ
เอา
มึงจะเอาไง
เอาโอเคขอโทษครับพี่นิกกี้ on วันไหน
ครับพี่
on วันไหน
เออแล้วจริงๆแล้วแต่อารมณ์ผม
อ๋อเหรอ
แล้วแต่อารมณ์ผม
เอามันไม่ได้มีแบบทุกวันอังคารบ่ายสาม
ตตอนแรกมีเป็นเวลาครับ
เสาร์หกโมง อ่าครับ
มีเป็นเวลาแต่ว่าทีมงานตัดไม่ทัน
อ๋อ
ตัดไม่ทันก็เลยตอนนี้แล้วแต่อารมณ์ละ
แล้วแต่อารมณ์
ใช่ครับ
อารมณ์ทีมงานหรืออารมณ์ของเรา
อารมณ์ทีมงาน
อารมณ์ทีมงานว่าตัดเสร็จเมื่อไหร่
ว่าเขาตัดเสร็จเมื่อไหร่ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค แล้วคุณจะแต่งงานเมื่อไหร่ครับพอดีคุณลมรวินถามมาแบบเออพี่เขาแบบเอ้ยคุณจะแต่งงานกับน้องก้อย
เอางานวันนี้ดีกว่าisuzuมีอะไรมั่ง
อ๋อโอเควันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่เราจะเปิดโอกาสให้น้องๆแล้วก็ผู้ปกครองหลายๆท่านผู้ใหญ่ด้วยนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้อง
อ่าบนเวทีมีอะไรมั่ง
เป็นคนที่พูดอยู่ใน YouTube เท่านั้นไม่ใช่นะครับแต่วันนี้เราจะเห็นฝีไม้ลายมือในการ create ของเขา create หมายถึงความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่ทุกคนทำจะเป็นการเขียนขึ้นมาด้วยตนเองทำด้วยตนเองผลิตด้วยตนเองตัดต่อด้วยตนเองแล้วมาดูฝีไม้ลายมือของพี่น้องในจังหวัดน่านนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราให้กำลังใจกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากก่อนสำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดisuzuน่านนะครับหนึ่งเก้าแปดเก้าครับที่เปิดโอกาสเปิดเวทีแบบนี้ให้กับเด็กๆเอาละครับ คนแรก เราให้กำลังใจกันนะครับถ้าพร้อมแล้วพบกับผู้เข้าประกวดท่านแรกเลยครับ
วันนี้เพจรถ ชาแนล ของเราจะพามาทำบุญเก้าวัด
เสร็จแล้ว
พบเลยครับท่านแรกครับคุณมลดีปรางวัฒนานุกูลครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็น edit บางส่วนเป็น edit บางส่วน สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
เด็กชายนิกกี้ ไม่ใช่ครูเพ็ญศรีค่ะ แต่เป็นมนฤดีปรางวัฒนากุลค่ะ
อ่า
อ๋อสวัสดีครับแสดงว่าดูหกฉากครับจาน
แฟนคลับค่ะตัวจริงเลยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ก็พูดกับเราอย่างนี้ ป้าป้าพร้อมไหมครับคุณพร้อมไหมครับประจำที่ของคุณเลยครับอันนี้จะมีไฟเป็นไฟแต่งหน้าอยู่นะครับแล้วก็เป็นกล้องวิดีโอเสมือนอย่างนั้นเลยนะครับคุณมลดีเชิญนั่งถนัดยืนหรือถนัดนั่งครับยืนนะครับยืนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตถือกล้องด้วยพร้อม
ค่ะ พร้อมมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อม อันนี้มันบังไปใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมถอยมาหน่อยโอเคคุณมลดีพร้อมนะครับ พร้อมครับผม
พร้อมค่ะ พร้อมมากค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
คุณโอ้ยหนูพูดเถอะหนูตื่นเต้น
คุณเป็นคนแรกคุณ เราจะต้องทำให้คนแรกไม่ตื่นเต้นแล้วคนที่สองก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วถูกไหมถูกไหม
เขาเรียกละลายละลายพฤติกรรม
ใช่ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมมันก่อน
ดูหน้าคุณบัญชาคุณบัญชามองทำไมแฟนเราถึงขึ้นมา
ปรบมือห้าครั้งค่ะ
หรือว่า หรือหรือว่าพี่ไปยืนแล้วพี่แล้วให้พี่พี่บัญชาไปถือให้เขาดีกว่า
เอาให้เอาให้ทำไร
เอาให้พี่บัญชามาเถอะ
เออพี่บัญชาไปไปถือให้เขาดีกว่า
เดี๋ยว
จะไหวไหมจะไหวไหม
เขาเป็น
เขาตื่นเต้นคุณอ๋อหรือเปล่า
เขาเป็นดีเจอาวุโสเราไปยุ่งไม่ได้พี่ลมระวินมาถือไฟให้หน่อยครับผม อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ผู้ใหญ่ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นพร้อม
พร้อมค่ะ
คนแรกนะครับ
สวัสดีค่ะ มนดีปรางวัฒนากุลนะคะ ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ isuzu ไลท์ปังดังระเบิดในวันนี้นะคะ ใน ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ เชื่อว่านักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านที่เดินทางมาจังหวัดน่านเมืองเก่าของเรานี้แล้ว ต้องมีกิจกรรมดี ๆทำร่วมกันนั่นก็คือการไหว้พระเก้าวัดนั่นเองนะคะ ซึ่งการไหว้พระเก้าวัดในตัวอำเภอเมืองน่านเนี่ย จะอยู่ไม่ห่างกันนะคะวัดแต่ละวัดเนี่ยไม่กี่เมตร แต่วันนี้ แต่ถ้าหากว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าใช้เวลาจริงๆการไหว้พระเก้าวัดเนี่ยจะใช้เวลาประประมาณครึ่งวันถึงหนึ่งหนึ่งวันเลยทีเดียว แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านในที่นี้นะคะ ไปทัวร์บุญไหว้พระเก้าวัดกับเราในเวลาเพียงแค่ห้านาทีบรรลุธรรมได้เลยค่ะ คุณนิกกี้เหมือนถือไมค์จะถามอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ถามไม่ถามกรรมการอย่าเพิ่งขัดครับเชิญครับต่อเลยครับ
โทษครับโทษครับ
ค่ะไปเราเราจะไปกันที่วัดแรกเลยนะคะวัดแรกของเราคือวัดพญาวัดค่ะวัดพญาวัดชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าพญาพญาของวัดถ้าทุกท่านได้ไปกราบไหว้ที่วัดแห่งนี้แล้วนะคะเชื่อว่าจะเป็นที่รักที่รักใคร่ของคนทั่วไปแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะแล้วที่วัดพญาวัดเนี่ยจะมีพระธาตุจามเทวีที่ทรง รูปทรงเดิมอยู่นะคะซึ่งยังไม่ได้ตกแต่งหรือว่าบูรณะอะไรมากมายยังคงทรงเดิมอยู่ประมาณหกร้อยปีนะคะเราก้าวเท้าออกมาจากวัดอุภัยแม้ในจิตใจยังโกรธแค้นเครื่องโกรธโทษใครๆไว้นะ ก็ให้อภัยพวกเขาเหล่านั้นนะคะให้อภัยค่ะเพราะว่าอภัยเขาใจเราเบาสุขโกรธเขาเราทุกข์ขังคุกใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจากที่เราได้พาทุกท่านไปทัวร์บุญไหว้พระเก้าวันในวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะแต่เชื่อเหลือเกินค่ะเราเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านอยากที่จะมาสัมผัสมาค้นหามาเรียนรู้เมืองน่านเมืองเก่าด้วยตัวท่านเองนะคะมาเตอร์เจ้ามาแอลเมืองน่านแข่งเหือหรือเลืองเมืองงาจ้างดำจิตรกรรมวัดภูมินแดนดินส้มสีทองเตืองร้องพระธาตุแจแหงขอบคุณเจ้า
ขอบคุณคุณมลดีครับพี่มลดีทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะแล้วก็เป็นจิตอาสาค่ะเป็นอสม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเป็นจิตอาสาพี่บัญชามีอะไรแนะนำไหมครับ
ค่ะ
เอ่ออาจจะอาจ
ขอบคุณครับพี่
จะเป็นคนแรกนะจะตื่นเต้นที่ไหนพี่ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อยังไม่ได้พูด ขอโทษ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 
อาจจะเป็นคนแรกอย่าตื่นเต้นที่แต่พี่เรื่องราวเรื่องราวที่ที่พี่เล่าอ่ะเจ๋งมากเลยพี่นะครับจริงๆไหว้พระเก้าวัดนี้ที่ต้องไปนะ
ครับ
จริงๆแค่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วไหว้พระเก้าวัดเมืองน่านฮะไม่ต้องไม่ต้องนานมาก
ใช่ครับเพราะว่าขึ้นรถตู้มารู้สึกเลยว่าแบบทุกอย่างอยู่ใกล้กันหมดเลยอ่ะเออ
อ๋อ เหรอ
เออ
เออ
ฮะเออเออ
ครับ
นั่งนั่งรถรางก็ได้ค่ะมีเรามีรถรางเยี่ยมชมรอบบริเวณเมืองน่านเลยนะคะมีรถราง
เออ ครับ โอ้ โอ้
อ๋อ
มีรถรางด้วยโอ้โหต้องหาหลวงพ่อแล้วเพราะเดินรถราง
ค่ะ
ทำไมทำไมอ่ะ
มันแบบรางอาจจะไม่ค่อยดีเราต้องหาหลวงพ่อสะเดาะเคราะห์
อ่าอ่าพี่พูดต่อดีกว่า
เอาทำให้ฟังต่อเลยเหรอ
รางไหนอะครับ
ครับผมพี่ประชาคอมเมนต์แล้วครับผม มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ คือคือพี่อาจจะตื่นเต้นที่พี่เขาพูดดีมากนะครับแต่ว่าอาจจะอาจจะตื่นเต้นหน่อยนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเก็บอาการได้นี่เจ๋งมากเลยครับพี่ครับผม
ฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นลูกเขยแม่ค่ะ
โอเค
เอาไหมฮะ
พี่มีลูกสาวเหรอ
ลูกสาวค่ะมีค่ะสวยมากสูงมากสูงร้อยแปดสิบ
ผู้
สูง
ผู้
อ๋อ
สวย
สูงว่าแปดสิบเลยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวฟังให้จบ
สูงเท่าๆกับสูงเท่าๆกับลูกเขยแม่เลย
เหรอแล้วลูกสาวอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อยู่บ้านค่ะ
มีรูปลูกสาวไหมเดี๋ยวผมให้คะแนน
ไม่ใช่เขาอยู่บ้านเพราะว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ไงพรุ่งนี้ต้องกลับเข้ากรมทหารเหมือนเดิม
<laughs>
ตื่นเต้นค่ะได้เจอคนหล่อได้เจอดาราครั้งแรกในชีวิต
ผมแนะนำเพิ่มเติมพี่มลดี
ค่ะ
พี่ต้องรีบเก็บอาการให้เร็วกว่าปกติสองคือคอนเทนต์ที่ยาวและลึกเกินไป
ค่ะ
นะครับลึกเกินไปสมมติถ้าพี่จะทำอันนี้จริงๆผมแนะนำให้เหลืออยู่แค่สองวัดเพราะพี่จะได้ไม่ต้องรีบในการเล่ามากเรื่องพี่จะได้มี emotion มีอารมณ์อื่นได้อีกบ้าง
ค่ะ
ไม่ต้องรีบจังหวะ tie-in รถisuzuเราดีมากพี่แต่เพียงแต่ว่าให้มันคมกว่านี้นิดนึง
จ้า
ขอให้โชคดีครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ลองดูนะครับผมว่าพี่มีโอกาสเพราะพี่สวยเหมือนลูกพี่เลยอันแน่ อะไรนะ ก็เป็นทหารอยู่นี่ไงที่โบกแล้วปิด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 พี่มาเลยครับไฟแดงปิดปิดปิดล้อเล่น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 ท่านที่สองครับ ท่านที่สองโอ้เป็นสุภาพสตรีพบเลยครับท่านที่สองครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านต่างหูมีหลายรูปทรง คู่นี้ก็จะเป็นงานปักด้วยมือค่ะ ร้านเราก็ยังมีผ้ามัดยอมเป็นงานที่เราออกแบบเองสีขาวนี่ก็จะเป็นงานผ้าสีธรรมชาติค่ะ
พบเลยครับคุณชิดชบาอุ่นพิกุล คุณชิดชบาจะยืนหรือจะนั่งครับนั่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับคุณชิดชบานั่งก่อนครับ โอเค ลองนับหนึ่งถึงสิบหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคเชิญครับ คุณชิดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงเอ้ยisuzuไลฟ์ปังดังระเบิดอันนี้คืออะไรอันนี้จะเป็นการค้นหาอินฟลูเอนเซอร์สิ่งที่กำลังทำทั้งหมดสมมติว่านี่คืออินเทอร์เน็ตนี่คือการออกอากาศนะครับนี่คือการออกอากาศเราจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเราจะพูดถึงเรื่องอาหารเราพูดถึงเรื่องของดีของเด่นในจังหวัดน่านทั้งหมด ของดีของเด่นในจังหวัดน่านทั้งหมดนะครับพร้อม
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เราจะมา เสนอต่างหูนะคะเป็นต่างหูที่นัททำเองจาก จังหวัดน่านเลยนะคะนัททำเองทุกคู่เลยนะคะงานที่ทำวันนี้ก็จะมีหลากหลายแบบนะคะก็จะมี ผ้าปักที่ทำมาจากของม้งชาวม้งนะคะ ที่เป็นชาวดอยค่ะ
ครับ
งานก็จะมี หลากหลายนะคะก็คือ เดี๋ยวนะให้ดูก่อนนะคะ ค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากในในเพจของของของเราเองนะคะก็ราคาไม่แพงเพราะว่างานทุกชิ้นเป็นงานทำเองประกอบเองทุกชิ้นค่ะแล้วก็นอกเหนือจากตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ
อืม
ผ้าปักด้วยมือนะคะปักมือปักมืออ่าตัวนี้จะเป็นงานผ้าโบราณเป็นงานผ้าเก่าเก่ามากๆเลยซึ่งนัดไปไปหาซื้อมาจาก หมู่บ้านมง หมู่บ้านของชาวมงเลยที่เขาอ่าไม่เสื้อผ้าเขาที่ที่ที่ไม่ใช้แล้วเป็นผ้าเก่าเก็บแต่ว่าการใช้งานของเขาเนี่ย เป็นผ้าเก่าก็จริงค่ะแต่ว่า ผ้าไม่ได้มีความเก่าเลยคือเขาเก็บไว้เพราะว่าสัญลักษณ์ของคนมงก็คือว่าเขาจะทำผ้าใช้เอง อ่า
อืม
ประกอบเองตัดเย็บเองปักเองค่ะก็จะมีความเป็นแบบ โบราณเป็น มีมีคุณค่าทางจิตใจนะคะนั่นก็ไปขอซื้อเขามาเขาก็ขายให้ราคาก็ไม่แพงค่ะ
อืม
แล้วเราก็เอามาขายแบบราคาไม่แพงด้วยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ ผ้าเก่าผ้าผ้าผ้าเก่าผ่านไปก็จะมีผ้าตัวนี้นะคะจะเป็นงานผ้าปักใหม่ๆเลยซึ่งนัดปักเองเรียกว่าปักนูนนะคะ
ไม่เป็นไรครับเป็นอย่างนี้ทุกคนครับ
เป็นผ้าปักนูนซึ่งเพิ่งปักมาการปักก็คือใช้ผ้าฝ้ายของเมืองน่านโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญงานของเราจะไม่มีน้ำหนักเยอะค่ะจะน้ำหนักเบามากๆเพราะว่าทุกคู่ที่นัดประกอบเองก็คือว่า อ่านัดรู้ว่าอันไหนที่ ที่ใส่แล้วหนักหรือว่าถ้าหนักเกินไปเราก็จะไม่เอาส่วนประกอบตรงนั้นมานะคะค่ะรุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้งานเล็กๆแบบว่าน้องนัทคะพี่ไม่อยากใช้แบบต่างหูที่แบบใหญ่เกินไปแต่ว่าอยากอยากได้ความเป็นแบบ เหนือเหนืออะไรอย่างเงี้ยก็ inbox หานัทได้เลยนะคะ
อันน่ inbox โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นการไลฟ์ขายของเป็นไลฟ์สดถูกไหมครับโดยที่แม่ค้าเองนั้นเป็นคนเอาของในท้องถิ่นจากที่อื่นๆมาประกอบและสร้างทำมือใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ถูกไหมครับเอาละคุณนิกกี้ครับ ให้คุณนิกกี้แนะนำนะครับว่าจะแต่งงานประมาณเมื่อไหร่กับคุณก้อย
อ๋อยังครับคุยเรื่องคุณชิชบาดีกว่าอ่า
อ๋อคุยเรื่องคุณชิชบาเลยครับผม
ตอนแรกคุณชิชบาเนี่ยออกมาดีมากนะตอนออกมาตอนแรกเขายิ้มแย้มนะ
เออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าพอพูดไปสักพักเนี่ยคือเหมือนพี่อยู่กับตัวเองเยอะไป
เออ อ่าฮะ
สำหรับผมนะพี่คุยคนเดียวเยอะไป
อ่าฮะ
แต่ผิดที่พี่อ้อด้วยนะเพราะคนแรกเขาคุยกับเราเขาสื่อสารดีเพราะคุณละลายพฤติกรรมเขานะ
อ๋อคนนี้ลืมคนนี้ลืม
แต่ แต่คนนี้เนี่ยคุณลืมละลายพฤติกรรมเขา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหยุดไลฟ์ก่อน
ปิดอ่า
ครับผม
เขาก็เลยตื่นเต้นสำหรับผมนะเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าคุณไม่ได้ละลายพฤติกรรมเขา
อ๋อ เดี๋ยวจบจากเวทีอยู่รอผมก่อนเดี๋ยวผมจะละลายให้
เออไม่ต้องเลยครับ
เอาครับ
ละลายแค่บนเวทีก็พอบนเวทีก็พอบนเวทีก็พอ
เอาบนเวที แค่นี้พอ ขอโทษครับ
ผมว่าจริงๆแล้วพี่เตรียมตัวมาโอเคแหละแต่ว่าพี่อาจจะตื่นเต้น
ใช่
ตื่นเต้นจนควบคุมตัวเองไม่อยู่
อืม
แต่ว่าตื่นเต้นแล้วยิ้มแบบเมื่อกี้สำหรับผมอะน่ารักแล้วน่ารักแล้วแต่ถ้าผิดนะผิดที่พี่
ผิดที่ผมเอง
ไม่ละลายพฤติกรรมเขา
งั้นเดี๋ยวรอข้างหลังเดี๋ยวผมจะละลายให้ครับผม
ได้ค่ะ
พี่ชิชบาครับปกติทำอาชีพอะไรอยู่ถามจริง
ค้าขายทำต่าง
ค้าขายเลย
ค่ะ
อะไรนะ
ทำต่างหูค่ะแล้วก็นอกเหนือจากต่างหูก็ทำ
เอาไม้ใกล้นิดนึงครับ
นอกเหนือจากต่างหูก็จะมีเสื้อที่ออกแบบเองค่ะเป็นเป็นงานผ้าฝ้ายแล้วก็ย้อมจากหม้อห้อมแล้วก็คราม
อ๋อ เคยไลฟ์สดขายแบบนี้ไหมฮะ
ก็ไหลอยู่ค่ะไหลประจำ
โอเค เอาเพิ่มนิดเดียวคือตรงนี้มันจะมีคนอื่นดูอยู่ลักษณะเดียวกันครับเราจะผ่านจอนี่เหมือนกันใจเย็นๆค่อยๆช้าๆจังหวะเน้นขายของไม่ต้องเร่งมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของของคุณมันหายาก
ค่ะ
เป็นวัฒนธรรมเขาทำเองทอเองปักเองอันนี้ขายเพราะตรงนี้ทำราคาได้เอาไลน์ผมไปครับผมเดี๋ยวผมจะละลายพฤติกรรมให้เอาเอาไม่ต้องนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณชิชบาครับ
ใช่ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองดูนะครับทุกท่านในทุกคอมเมนต์ที่